สวัสดีทุกคน นี่ก็คือคลิปแรกในปี ปี สองห้าหกสี่ ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือพวกเราตอนนี้อยู่ปีสองแล้ว ก็คือทำคลิปได้ปีละไม่กี่คลิปนั่นแหละ อืม ก็ขอให้คลิปนี้สำเร็จ เราจะพาไปดู เอ่อ one week กับพวกเราเนาะ เริ่มต้นด้วยวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามีเรียนตอนเที่ยง แล้วสั่งข้าวมากินเรียบร้อย อืม ชีวิตติดแกร็บนะคะ โอเค ไปกันดีกว่า บายบาย เจอกันอีกครั้งในการออกมานอกเพดานห้อง ก็คือเรากำลังจะไปศูนย์จีนกัน เพราะว่าน้องเกอร์ของเรากำลังจะไปแข่งสุนทรพจน์แบบย่อมๆ a little bit แบบกรุบกริบ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกัน เย้แต่ตอนนี้ออกมาคนเดียวนะ เออ เหงาอีกแล้วเนาะ บ๊ายบาย เจอกันจ้าทำไม เรากลับมาเจอกันในสภาพที่แปลกตาไปอีกครั้งนะ หลังจากที่กลับมาจากศูนย์จีนแล้วก็มานั่งเขียนรายงานกัน เพราะว่า
เกอร์ขอกลับมาที่ห้องแล้วบอกว่าขอทำงานด้วยได้ทำงานก็คือลืมทุกอย่างลืมทุกอย่างแล้วเสร็จแล้วตอนนี้เกอร์กลับไปแล้วเดี๋ยวเราจะแยกกันกินข้าวแล้วก็หลังจากกินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำพักผ่อนสักแป๊บนึงแล้วก็เขียนงานต่อใช่ชีวิตก็คือวนลูปกับการเขียนงานเขียนงานเขียนงานนี่คือสิ่งที่จะต้องเจอทุก final ไป
กำลังจะเขียนงานต่ออีกนี้แล้วเดี๋ยวเราไปนอนกันแล้ว ก็จบวันนี้ วันแรกวันจันทร์ พอเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้มีเรียน โอเค ไปกัน บ๊ายบาย ตื่นมาแล้วก็หน้าตาแบบนี้เลย เชื่อปะ ตอนนี้เราออกมาเรียนนะคะ วันนี้เป็นคาบวิชาการเมือง วันนี้มีอาจารย์พิเศษ อาจารย์หลานเจี้ยน มาสอนให้พวกเรา ค่ะ <laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ตอนนี้จะสิบโมงแล้ว อีอีตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาทำงานต่อ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม คือคลิปในช่องคืออยู่ที่เนี่ยหมดเลย เออ ไม่มี ไม่มีคลิปไหนไม่มาที่นี่เลยมั้ง ไปดีกว่า เนาะ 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 ทำไร vlog อุ้ย และแล้ว เวลาที่เรารอคอยลอยคอ
ก็คือ
แก้ก่อนดิลอยคอ
คือ ก่อนนี่ไง
รอคอย แอะแห่ก็มาถึง เราจะออกไปกินย่างเนยกัน
แต่ดูฟ้าก่อนดูฟ้าก่อนให้ดูฟ้า
ดูฟ้า
เห็นไหม
มันมองเห็นไหมเอ่ย นั่นแหละ เราก็ไม่หวั่นหรอก เออ เพราะเราอยากกิน ใช่ไหม เมียวเมียว
เมียว
เสี่ยวเมาหมี่ ไปไป
ทำไม ก่อนจะได้กินก็คือ งอแงตีกันไปแล้วสามร้อยรอบ ใช่ไหมนักเรียนใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม
เองแล้วนะ
สวัสดี ตอนนี้เรากำลังจะเข้าหอแล้ว เอ
ไปไหนมา ไปไหนมา
ไปไปกินหมูทะ เอ้ย
ไม่ใช่ ไปไหนมา
ไปไหนอะไร กูเหรอ
แบกของมาไปไหนมา
อ๋อ เพิ่งกลับมาจากบ้านจ้า
บ้านอยู่ที่ไหน
บอกหมดเลยนะ
น้ำอ่อยร่อย น้ำอ่อยร่อย ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่อิ่มหรอก
ใช่ไหมปุ๊กปิ๊ก
ใช่ไหม ยังไม่อิ่ม
สภาพเย็นมาก
คนนี้ก็ยังไม่อิ่ม คนนี้อิ่มแล้ว
ไม่อิ่มบ้าแล้ว ไม่อิ่ม
คนนี้อิ่มแล้ว ไป ก็กลับมาจาก กิน กินแบบบ้าระห่ำ เออ อิ่มก็ได้ แต่คนอิ่มก็ได้
ใช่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 
เออเออเออ ไป แล้วก็วันนี้ก็เสร็จสิ้น ขอกลับไป เอ่อ พักผ่อน อาบน้ำนอน เออ แต่นั่นแหละ ก็เดี๋ยวถ้าเวลาเหลือก็ทำงานอยู่ดี ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละเนาะ ไปดีกว่า
ไปอาบน้ำแล้วมาเจอกัน
จะเจออีกเหรอ
ทำงาน
อ่ะได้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  ป่าขี้เกียจขี้เกียจถ่ายแล้ว จบวันนี้ไว้เท่านี้ดีกว่า ไว้เจอตื่นมาเจอกันพรุ่งนี้ สภาพแน่นอน สภาพ ฮัลโหล แล้วก็เราก็แปลงร่างอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือหลังจากที่เรียนเสร็จใช่ไหม เกิดอาการวูบ แล้วตื่นมาตอนนี้
ภาพตัด
<laughs> ภาพตัด ใช่ภาพตัด แล้วก็ตอนนี้เราก็มี อาหาร
สำหรับคนเดียว
แย่และสองสามคน พูดถึงอาหารแล้วก็คือถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบ ของอร่อย ก็ เมนก็ก็บอก แล้วก็เจอกันเทอมหน้าเนาะ <laughs> อ่ะ วันนี้เรามาทำการ เอ่อ ซ่อง ซ่องโจรนะคะ แล้วก็ทำงานกันอีกเหมือนเคย
ทำงาน
อีกแล้ว เออทำงานอีกแล้ว แล้วก็งานเดิมด้วยนะ เออ มันไม่เสร็จสักที ไปดีกว่า แบะแบะ ใครอะ ใครก็ไม่รู้อะไม่ทันหรอกแต่
สวัสดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะออกไปกัน
เพื่อไป
เพื่อไป
ไปเป็นนายเกิด
กิน เพราะอันนี้คือวันพุธ อุ๊ย มีกัดในหมอ และนี่ก็คือ สภาพที่ <laughs> กลับมาจากกาดแล้วก็เราก็จะกินอย่างนี้อยู่สักพักแล้วเราก็กลับไปทำงานต่อ อ้าวเมื่อกี้ยังไม่ได้อัดเพิ่งกดอัด เอาใหม่ เอาใหม่สิ
หรอ
อืม ไม่ไหวแล้วมั้ง เออ คือเมื่อกี้ไม่ได้กดอัด เนี่ยเพิ่งกดอัด โอเค ก็สภาพของโรงงานนรกอะเนาะ ตอนนี้ห้าทุ่มสิบห้า และก็ขอแยกย้ายไปก่อน ฮึบ
สภาพเขา
ฮึบ ฮึบ
แตงโมใครอะ
ไปแล้วแยก ตอนทำงานไม่ถ่ายนะ เพราะมันนรก อืม บายบาย ฮัลโหล กลับมาเจอกันในสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าวันนี้ตอนบ่ายเรามี consult วิชา เอ็ม โอ อี มีคนนั่งดู ความบันเทิงอยู่ข้างหลัง ก็คือ เมื่อวานซื้อวาฟเฟิลมาจากกะ ก็กิน แต่ว่า ก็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 คือได้แค่รองท้อง แล้วก็เรากำลัง สั่งข้าวอยู่ นั่นแหละครับ ก็ เออ เดี๋ยวเราข้าวมา แล้วก็วันนี้เราก็จะ consult consult หกนาที เออ ก็ ก็อยู่ในสภาพที่ดีนิดนึงเนาะ เผื่อต้องเปิดกล้อง เอาละ แล้วก็รู้สึก เอาจริงๆก็รู้สึกกังวล เพราะไม่รู้ว่าทำได้ดีหรือเปล่า เราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอนาคต เดี๋ยวข้าวมาแล้วเราแอบถ่ายให้ดู มันคือร้านที่เราเพิ่งค้นพบว่ามันอร่อย
เราก็สั่งกาแฟซึ่งเป็น item ที่ไม่เคยขาดเลยแทบจะไม่ขาดเลยอืมคือเลิกกินอ่ะไม่ติดแต่ว่า รู้สึกว่าแบบถ้าวันนี้ได้กินก็ดีแต่คือถ้าไม่ได้กินก็ได้แต่ว่าก็สั่งเน้นสั่งเพราะว่า รู้สึกว่าถ้ากินแล้วก็จะแบบ บรูดราดบรูดราดไม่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 ใช่ท้องเสียนะหมายถึง energy เอาละไป
ก็เมื่อกี้ consult งานเสร็จแล้ว ได้กาแฟแล้ว ได้อาหารแล้ว ซึ่ง ไม่เผ็ดค่ะ แต่ว่า พริกเต็มเลย เอ่อ ถัดไปเราก็จะทำงานอื่นๆไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเลย ไปค่ะ
อ้าวของยังมัน
เกิดอาการ แรงลง
นมอยู่สองตัว
เออก็เนี่ยนรกอะเนาะ โรงงานนรกอะเนาะ
แอบพามาดูวิธีการทำงานของพวกเรา ก็คือวันที่คลิปออกเนี่ยอาจจะ
ปิดเทอมแล้ว
ใช่ปิดเทอมแล้วแล้วก็ส่งไปแล้ว แต่ว่าวิธีเวลาเราทำรายงานการพิมพ์ก็คือ เนาะ research ใดๆก็แบบ ก็คือต้องมีความชำนาญในป่ายตู้อืมคือไม่รู้ก็ต้องรู้ไม่อ่านไม่ออกก็ translate เออแต่ว่าห้ามใช้ translate เขียนงานนะก็แบบเออสภาพแบบเนี้ยแบบเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแบบทุก final คิดได้ว่า final ที่แล้วก็อารมณ์เนี้ยที่กูเขียนว่า
พี่โชว์หน่อยดิปะ
เจอหน้ากันจนเบื่อจากแบบรักกันก็คือกลายเป็นเกลียดกันไปเลย
อืม
ตามเนี้ย
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ นะคะ สภาพแบบไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้มีออกไปข้างนอก ก็มารอติดตามชมกัน เราจะเปิด vlog พรุ่งนี้ในสภาพที่ดูดีที่สุดให้ได้
ไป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  จบจบที่ด้วยคำว่าไป
สวัสดีวันนี้ตื่นเช้ามาวันพฤหัสตอนนี้เป็นเวลาเกือบสิบ
วันศุกร์แล้วเจ้า ศุกร์แล้วเจ้า โป๊ะละหนึ่ง
โชคดีที่มีเพื่อนเนาะ อืม วันนี้วันศุกร์แล้ว แล้วก็
ต้องพิเศษเส้นเนาะ
กำลังจะสิบโมง วันนี้เรามาช่วยงานอาจารย์ที่
ของมึงเท่าไหร่
อี หนึ่ง ใต้ อี หนึ่ง จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ตามที่ทุกคนได้เห็นไป
เขาพิเศษเครื่องให้กูห้าบาทแน่เลย
มีคนกำลังเถียงกัน
สี่สิบห้าเอ้ยสามห้า
จ่ายเท่ากันได้ปริมาณไม่เท่ากัน
เออเออสี่สิบห้า
แต่อร่อย น่ากิน
ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาสามสิบ
เอาละไปกินก่อน
เอาเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้นะคะเรากินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นมาอยู่ตรงหน้าตึกสำนักรออาจารย์มา นี่ก็คือตึกสำนักของเรา มันจะเป็นชั้นๆนะ เออ คือ คือเรียกว่าตึก แต่หมายถึงว่าแต่ละสำนักก็จะมีแค่ชั้นหนึ่งที่เป็นของตัวเอง และมีโซนส่งงานใดๆ เป็นสถานที่ที่เราจะมาร้องไห้ตอนปีหนึ่ง เพราะว่าเวลาเอาคะแนนทิ้งเสียง แบบว่าก็ต้องมาเอาตรงนี้ อืม ก็จะแบบว่ามีการกรีดร้องกันมากมาย เออ แล้วก็เวลาแบบขอดูคะแนน ขอดูข้อสอบก็นี่แหละอยู่ตรงเนี้ย อืม มันเป็นแบบเหมือนแดนประหารเบาๆ จีนไหม จีนไหม เออ เมื่อกี้ถ่าย ถ่ายแล้วแต่ไม่เอาเพราะเห็นเหม็น จริงๆก็ไม่ได้ทำให้ดูอ้วนน้อยลงหรอก ก็น้อยลงแล้วมั้ง อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง เที่ยงครึ่ง เออ หลังจากที่ช่วยงานอาจารย์เสร็จก็ไปซื้อข้าวที่ บี หนึ่ง แล้วก็ซื้อบูมังกี้มาด้วย ชุมชนคนติดน้ำหวาน ลิงสีฟ้าในตำนานที่ทุกคนจะต้องกิน เราอาจจะอ้วนขึ้นกันด้วยสาเหตุนี้เป็นหลักนะคะ ก็เนี่ยก็กลับมาที่ location เดิม อยู่ห้องเพื่อน แล้วก็เราก็จะเขียนรายงานเดิมต่อไป แต่คิดว่าวันนี้น่าจะได้ความคืบหน้าแบบมากๆแล้ว มากๆแล้ว อืม สาธุบุญโยเน ก็ไปต่อกันค่ะ อืม กลับไปเอาล่ะ เอาล่ะ วันนี้ก็ต้องปิดวันแล้วใช่ไหม วันนี้วันศุกร์แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่ง จะครึ่งแล้วแหละ ก็เราจะตัดจบการทำงานเพียงเท่านี้ เพราะว่า อืม เพราะพรุ่งนี้เรามีเรียนอีกแล้ว เออ เออ
ไปดีกว่า หวังว่าคืนนี้จะได้นอนอย่างสงบสุขและมีสติครบถ้วนในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากจริงๆ นอกจากเรียนก็คือมีงานที่รอเราอยู่อีกเพียบเลย ซึ่งวันนี้ก็ดีใจนะ ที่บอกไปว่าวันนี้งานน่าจะออกมาเป็นรูปร่าง เออ มันเป็นรูปร่างจริงๆ มันขาดอีกแค่แบบส่วนสองส่วนแบบอีกนิดเดียวเท่านั้น หวังว่าเราจะปิดจ็อบได้เร็วกว่าที่คิด มากๆ เราจะได้ไปอ่านหนังสือกันสักทีจะ final แล้ว บ๊ายบาย ดังกว่านี้ ดังกว่านี้ ก็จะเป็นคนอย่างนี้ต่อไปใช่ไหม
สวัสดีก็ขณะนี้เป็นเวลาสิบโมงเออสิบโมงแล้วสิบโมงนั่นแหละ นัดอาจารย์ไว้ ก็คือโปรเจกต์ของเราเนาะส่วนใหญ่ก็จะแบบแบบเอ่อถ่ายคลิป present ต่างๆเออก็จีนวิทยา เอกนิเทศ จริงๆไม่ใช่แค่จีนวิทยาหรอกทุกคนในมฟลหรือทุกคนในยุคยุคนี้ก็น่าจะได้ทำงานแบบอยู่ดีๆก็กลายเป็นเอกนิเทศกันไปแล้วนั่นเองสำหรับวันนี้ก็คือเรามีนัดสัมภาษณ์เหล่าซื้อให้ปู่ชงปู่ชงก็คือการเสริมเนื้อหาในเรื่องของผู้นำนั่นเอง ซึ่งที่เห็นว่าหน้าเต็มขนาดนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์เหล่าซื้ออย่างเดียวเด้อก็คือไปสอบมาเด้อวันนี้ เออ เริ่มสอบเก้าโมงเสร็จงานสิบโมงสิบโมงก็ทำงานต่อเลย เออ ถึงจะก็ตั้งใจว่าอยากจะไม่อยากทำอะไรเยอะแล้วเพราะว่าเหนื่อยแต่ว่าก็อืมอะไรที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนได้อะไรที่ช่วยเพื่อนได้ก็ต้องทำต่อไปนะคะ เออ เพื่อนมันตอนยอนตอนยอนโอเค ก็โดดเดี่ยวเดียวดายเดินมาคนเดียว แล้วก็ถือกล้องแล้วก็เดินคุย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 ไป ไปกันดีกว่า มันมาแล้ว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  เหมือนแกล้งเพื่อนและนี่ก็คือบรรยากาศที่คุ้นเคยจริงๆแบบว่าถ้าสมมติว่ามาเรียนปุ๊บอะเราก็จะมากินข้าวที่ อี สองกันบ่อยมากมันเป็นโรงอาหารที่ใครๆก็ชอบปะวะเออแล้วก็แบบว่าลูกชิ้นทอดที่นี่อร่อยมากแต่วันนี้เออคือไม่ได้มานานแล้วอะลืมว่าแบบจะต้องกินอะไร ก็กินเมนูร้านครัวอร่อยนั่นเองร้านตามสั่งที่อยู่ริมสุดปุ้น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 เออก็คือเป็นหนึ่งในเมนูประจำอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันเอออันนี้ก็คือเขียวหวานไก่กรอบจ้าอืมแล้วก็อีกครั้งนะคะ ว่าอย่าตกใจกับหน้านี่คือไปสอบมาไปสอบมา ไปดีกว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะได้คอนเทนต์เยอะหน่อยแหละคิดว่าน่าจะชดใช้กับเนื้อหาที่ผ่านมา ที่แบบว่าทำงานอยู่ห้อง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 บ๊ายบาย